เอาค่าใช้จ่ายในการนั่งรถยนต์สาธารณะมาผ่อนคันนี้ดีกว่าครับ ไม่ดีไม่รีวิวคันนี้ครับ กับ Mazda 2 ตัว e-Sport ปี 2020 คันนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณ 80,000 กว่าโล จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เริ่มที่ด้านหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ projector lens นะฮะ เป็นแบบไฟวงแหวน ผมชัดครับ ปกติแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยสเกิร์ตจะไม่มีนะครับ เราจับใส่สเกิร์ตดรายมารอบคันครับ สเกิร์ตสีขาวลิ้นสีดำแดง สวยนะ ทรงกำลังดี ด้านข้างครับเป็นล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2023 นะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆตัวล้อเนี่ยออกสีเทาๆ แล้วตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวมุก เอ้ย สวยนะ fitment กำลังดีครับ มาชมภายในครับ